ค่ะใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋า สะพายข้างนะคะ จะทำเป็นคาดอกคาดเอว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทำเป็นคาดอกหรือสะพายข้างก็ได้นะคะ สายตรงนี้เขาสามารถปรับระดับได้นะ นุ่นก็ปรับให้เขาสั้นนะคะ เพื่อทำเป็นคาดอกได้นะ พอคาดอกมันก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะทำสะพายข้างเราก็ปรับสายให้เขายาวขึ้นนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยนะคะ ถ้าปรับสายเขาให้ยาวขึ้นเขาก็จะสะพายแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดปรับให้ยาวขึ้นอีกนะคะ ก็สามารถสะพายแบบนี้ได้นะคะ เป็นสะพายข้างแบบนี้นะ ก็แล้วแต่เราปรับเลยนะคะ ใบนี้ว่าเราจะเลือกปรับให้เขาอยู่แบบนี้ ให้เขาอยู่ประมาณนี้หรือให้เขาแบบลงไปอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ หรือจะไว้แบบประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่สามารถดัดแปลงได้หลายทรงนะคะ ส่วนขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ก่อนนะ ความยาวเขาก็ประมาณ 9 นิ้วนะคะ ส่วนความสูงเขา ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ฐานกระเป๋าเขานะคะ ประมาณ 2 นิ้วนะ ก็อันนี้ก็จะมีช่องซิปด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลังนะคะ แล้วก็มีช่องซิป ช่องโล่งๆนะคะ ตรงกลางนะ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้อีกหนึ่งช่องนะคะ แค่นั้นนะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ